สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่เราจะอ่านพระคัมภีร์จบใน1ปีกับจอห์นประจำวันที่ 12 สิงหาคม สวัสดีวันแม่ พระธรรมโรมบทที่ 12 ชีวิตใหม่ในพระคริสต์ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายโดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า พระเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิต และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยจิตวิญญาณของท่าน อย่าลอกเลียนแบบคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะทราบพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม นี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าที่เราจะดำเนินชีวิตอยู่กับพระองค์ และในตอนท้ายของบทที่ 12 บอกกับเราอย่างชัดเจนว่า อย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี นี่คือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ เปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์เจ้า และเป็นทูตแห่งความรักของพระองค์ นั่นคือ1นาที สวัสดีครับ